หลังจากแผ่นดินไหว สัตว์เลี้ยงเจ็บป่วย บางรายจากไปแบบกระทันหัน แก้ไขอย่างไร ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา พลังงานฮวงจุ้ยได้เปลี่ยนเข้าสู่ฮวงจุ้ยยุคเก้า ตามที่ผมได้นำเสนอมาตลอด แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว ที่มีความแรงเกิน เจ็ด ริกเตอร์ ได้ส่งผลให้องศาการไหลเข้าของพลังงาน เกิดความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมาก จึงส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ธุรกิจ การเงิน และความสัมพันธ์ในครอบครัว ตามที่ผมได้นำเสนอมาก่อนหน้านี้ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านไม่ควรมองข้ามก็คือ สัตว์เลี้ยงของท่าน ที่จะได้รับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงองศาการไหลเข้าของพลังงาน หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเช่นกัน เพราะพลังงานฮวงจุ้ยก็คือ ประจุไฟฟ้าในอากาศที่ไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก ผ่านประตูหรือหน้าต่างทุกๆบาน เข้ามาประจุภายในตัวบ้านและห้องนอนของท่าน แล้วส่งผลกระทบที่แตกต่างกัน ส่วนจะเป็นพลังงานดี หรือประจุไอออนลบ หรือจะเป็นพลังงานร้าย ประจุไอออนบวก ขึ้นอยู่กับองศาการไหลเข้าของพลังงานที่มีความแตกต่างกัน เพราะการเปลี่ยนแปลงของพลังงานแบบกระทันหัน หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ด้วยความที่ผมเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงที่จะต้องได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ ที่มีทั้งเจ็บป่วยแบบคาดไม่ถึง หรือจากไปแบบกระทันหัน ผมจึงได้ค้นคว้าในเชิงวิทยาศาสตร์มาให้ท่านได้ศึกษาและสังเกตสัตว์เลี้ยงของท่านตามข้อมูลต่อไปนี้ สัตว์เลี้ยงที่ต้องอยู่ในบ้านที่มีแต่พลังงานร้าย หรือประจุไอออนบวก อาจเผชิญกับความเครียดและความไม่สบายที่ส่งผลต่อสุขภาพ และพฤติกรรมของพวกเขาในระยะยาว ในบรรยากาศที่มีประจุไฟฟ้าในอากาศ หรือไอออนบวกสูง เช่น ในกรณีที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง หรือการเปลี่ยนแปลงในสนามแม่เหล็กโลก สัตว์เลี้ยงอาจได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ เนื่องจากพวกเขามีความไวต่อการสัมผัสในเรื่องความเปลี่ยนแปลงของพลังงาน มากกว่ามนุษย์ โดยเฉพาะสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสที่ดี เช่น สุนัขหรือแมว ซึ่งสามารถรับรู้คลื่นแม่เหล็ก หรือการไหลเข้าของประจุไฟฟ้าได้ การที่สัตว์ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีพลังงานร้าย หรือประจุไอออนบวกมากเกินไป อาจทำให้พวกเขารู้สึกเครียดหรือวิตกกังวล ซึ่งอาจแสดงออกผ่านพฤติกรรมต่างๆ เช่น การซ่อนตัว หรือการร้องเสียงสูง โดยเฉพาะสัตว์ที่มีความไวต่อการสัมผัสของพลังงานจากบรรยากาศรอบตัว การเครียดอาจทำให้เกิดปัญหาทางสุขภาพอื่นๆตามมา เช่น การลดลงของความอยากอาหาร การนอนไม่หลับ หรือการเกิดปัญหาทางร่างกาย เช่น ความดันโลหิตสูง ผลกระทบจากประจุไอออนบวกไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในร่างกายเท่านั้น แต่ยังมีผลต่อจิตใจของสัตว์ด้วย การที่สัตว์เลี้ยงต้องอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีพลังงานร้าย อาจทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัย และเกิดความเครียดสะสมได้ ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์และเจ้าของหรือผู้เลี้ยง ในการป้องกันและบรรเทาผลกระทบนี้ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและสะดวกสบายสำหรับสัตว์เลี้ยง เช่น การใช้เครื่องกรองอากาศ หรือเครื่องกำจัดประจุไฟฟ้าในบ้าน เพื่อปรับสมดุลในอากาศ หรือการใช้วิธีการต่างๆ เพื่อช่วยลดพลังงานร้ายที่อาจส่งผลกระทบต่อสัตว์เลี้ยง เช่น การปรับทิศทางการไหลเข้าของอากาศที่อยู่ด้านตรงข้าม เพราะพลังงานร้ายหรือประจุไอออนบวกที่ไหลเข้ามาภายในตัวบ้าน เกิดจากการไหลเข้าของอากาศที่ทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก แล้วเกิดปฏิกิริยาประจุไอออนบวกหรือพลังงานร้าย ไหลผ่านประตูหรือหน้าต่างที่เปิดรับลมเข้ามาภายในตัวบ้านอยู่เป็นประจำ ดังนั้นในเชิงวิทยาศาสตร์ ในเมื่ออากาศที่นำพาประจุไฟฟ้าไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก ที่ส่งผลให้เกิดประจุไอออนบวก ในด้านตรงกันข้ามจะทำให้เกิดปฏิกิริยาประจุไอออนลบหรือพลังงานดีไหลเข้ามา วิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือ ถ้าท่านเปิดประตูหรือหน้าต่างบานไหน รับลมเข้ามาภายในตัวบ้านหรือห้องนอน แล้วส่งผลให้สัตว์เลี้ยงของท่านเจ็บป่วยอยู่เสมอ ท่านจะต้องแก้ไขด้วยการเปิดประตูหรือหน้าต่างที่อยู่ตรงข้าม เพื่อเปิดรับพลังงานดีเข้ามาภายในบ้านของท่าน การดูแลสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้กับสัตว์เลี้ยงในบ้าน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เจ้าของสัตว์ควรใส่ใจ เพื่อลดความเสี่ยงจากผลกระทบทางสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นจากพลังงานร้ายหรือประจุไอออนบวกที่ไม่สามารถมองเห็น มาทำร้ายสัตว์เลี้ยงที่ท่านรักโดยคาดไม่ถึง ท่านจึงต้องพยายามสังเกตและปรับเปลี่ยนเพื่อลูกๆของท่านจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ด้วยพลังงานที่ส่งผลดี เพราะถ้าสัตว์เลี้ยงของท่านปรับเปลี่ยนแล้วส่งผลดีขึ้น ก็จะเป็นคำตอบว่าบ้านของท่านได้เปิดรับพลังงานที่ส่งผลดี หลังจากเปิดรับพลังงานที่ส่งผลร้ายมานานโดยไม่ทราบสาเหตุ ครับ